วันนี้เราจะมาแนะนำการติดตั้งระบบปฏิบัติการ Ubuntu กันนะครับ
ซึ่งตัวที่พวกเราจะแนะนำนะครับ เป็นเวอร์ชัน สิบเอ็ดจุดหนึ่งศูนย์ นะครับ
ครับเรามาดูขั้นตอนการติดตั้งกันครับว่ามีอะไรกันบ้างครับ
เราไปดูกันเลยนะครับ
ครับผม
จากที่เราได้ใส่แผ่น Ubuntu เข้าไปแล้วนะครับ เราก็รอให้แผ่นดาวน์โหลดข้อมูลขึ้นมาก่อนนะครับ เมื่อเข้ามาสู่หน้า Welcome นะครับ ให้เราทำการเลือกภาษาที่เราใช้ติดตั้งนะครับ จากนั้นเราก็คลิกที่ Install Ubuntu นะครับ หน้าต่อไปนะครับจะเป็นการแสดงข้อมูลของเครื่องเรานะครับ จากนั้นเราก็กดที่ Continue นะครับ จากนั้นต่อไปเราจะเลือก Something else นะครับ แล้วก็กด Continue นะครับ จากนั้นเราจะสร้าง partition ว่างๆขึ้นมา partition หนึ่งนะครับ partition นี้เราจะใช้ทำการ install Ubuntu ลงไปนะครับ จากนั้นเราก็กดโอเคนะครับ แล้วก็จากนั้นให้เราเลือกที่ install now นะครับ จากนั้นเราจะกด continue นะครับ จากนั้นจะให้เราเลือก location นะครับ จากนั้น จากนั้นจะเป็นการเลือกภาษาที่ใช้พิมพ์ในคีย์บอร์ดนะครับ เราจะทำการเลือกแป้นคีย์บอร์ดให้เป็นภาษาไทยนะครับ หรือเป็นภาษาอื่นๆที่เราต้องการนะครับ จากนั้นนะครับจะมีเมนูขึ้นมาให้เราเลือกใส่ username และ password นะครับ ในที่นี้นะครับ แล้วก็จะมีให้เราเลือกว่าเราจะล็อกอินแบบ auto หรือว่าล็อกอินแบบพิมพ์ password เข้าไปล็อกอินนะครับ เพื่อความปลอดภัย ในที่นี้ผมเลือกล็อกอินแบบ auto นะครับ จากนั้นนะครับ ระบบปฏิบัติการจะทำการ install ข้อมูลทั้งหมดลงในคอมพิวเตอร์นะครับ เราก็รอนะครับ ให้มันเสร็จ จากนั้นนะครับ เวลาที่เรารอมาแสนนานก็สิ้นสุดนะครับ ให้เราทำการกด Restart นะครับ จะทำให้ทำการ Restart ระบบทั้งหมดนะครับ จากนั้นนะครับ ระบบก็จะทำการ Reboot ตัวเองนะครับ เมื่อระบบ Reboot ขึ้นมาก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็จะได้เห็นหน้าตาของระบบปฏิบัติการ Ubuntu ตัวเป็นๆนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็ดูว่าระบบปฏิบัติการ Ubuntu มีอะไรให้เราใช้งานบ้างนะครับ เรามาดูที่เมนูนะครับ ก็มีอย่างที่เห็นนะครับ จากนั้นการติดตั้งก็เสร็จสิ้นนะครับ